วันนี้เดี๋ยวแม่จะไปจับปูนา เดี๋ยวเราตามไปดูเดี๋ยวแม่จะเอาผู้ช่วยไปด้วยจอ
ครับผม
ไปจับปูนาเร็วไหวไหมอ่ะคิงไหวไหม
ไหวครับ
แน่ใจ
100%
<laughs> เฮ้ยปัน 100% เดี๋ยวถ้าไปไม่ได้เรื่องแล้วโดนแล้วปะจอวันเนี้ย
เส้นทางของเราจะมุ่งไปเรื่องราวก็มีในบางครั้ง
บ้านนี้น่ะ อ๋อก้าพังเฮือนนี่ใจก่อนที่เกี่ยวไปพี่อ่ะ ป๊อบ
ว้าวน่าอยู่จังเลย
วันนี้แล้วกาเราจะป้ากันมางมปูหลงต้ง เมนูวันนี้เป็นเรื่องของเมนูอ่องปูหลงต้งเนาะ มันจะโป๊ะไหม
ครับวันนี้มาจับปูนะครับ มาจับปูกระตุงนะครับ
มาจะปูกลางต้งวันนี้ปูหลงต้ง
ครับ ปูโหลตุงครับ
ไหนจอดูหน่อยสิได้ยังไง
ถ้าไม่ในมือเนี่ยเป็นปูโหลตุงเนี่ยไม่เป็นของปูนาและปูพระราชทานครับ
อะไรนี่ปูอะไร
อันนี้ปูนาฮะ
บัดใจปูพระราชทานนั่นน่ะ
ปูพระราชทานเหรอ แน่นอนฮะ
จอบัดใจต้นหันอยู่คิงฟังกูหันมันเข้าหูเนี่ยจอดูมือกูเนี่ยหูเนี่ย
หูนี่เหรอ
แหมหูบัดใจนี่มาแหมมัน
อันนี้เหรอ
หน้าหูน่ะหูบัดใจแหมหู กูหันมันเตียวเข้าไปอยู่น่ะ
เหรอ ว่า ถ้ามันถึงเชียงใหม่แล้วก็ป่ะฮะ
ไม่ไปให้อย่างจังไม่อยู่ในน้ำเหมืองอะป้าก็
อย่างเดียวก็ใจเย็น
จะเย็นไหนยังเอาปูนีไปถึงไหนแล้วจอมันหลงมาเจ๊
โอ้ย ของแท้ 100%
ของแท้ 100% เลยเนี่ยหันก่อนน่ะมันงมได้นะหาล่ะ มันจกในหัวหา
ดูหน่อยจอดูหน่อย
ของอันนั้นของแท้หันก่อน ได้ไหน
ได้ตัวนี่ครับ
ได้ตัวละหันก่อน
ได้ในหัวตัวครับ
โอ้ยเก่
อะล่ะ
กำใหญ่ฮะ
ง
กล้ามใหญ่ขนาด
ตัวนี้ไหนกล้ามใหญ่
เอาให้พี่ติ๊บดูสิกล้ามใหญ่ไหม
โอ้ยมันหนีมือ
คิงโกโอ๊ตเรากะจอ
มันเจ็บนะฮะ
เจ็บโอ๊ตเรากะมันมาตายเราหมูป้าเคยเดินเปิดน้ำนี่ปุ๊กกูยังมาตายเลย เนี่ยจอนี่แหมหูเนี่ยจอเนี่ยหูตีนคิงเนี่ย น่ะ คิงโจไปเลย
เดี๋ยวจบไปปลางูก็บ่ฮะ
มามีงู คิงเจือกูกลาง
ในใจก็ไปจอ
โอ้ยงูมันได้ยินเสียงกูมันก็ลบละไปจอ
เหรอ ต้องมี
เจ้าโอ้มาแหมก็เมื่อกี้เห็นไหม
ต้องมีหลายหูยังไม่ใช่มีหูเดียวหรอฮะ
นี่ หูนี่หูใหม่ไอ้จ้า ตายละ
เอาขึ้นมาให้ดูหน่อยมาเอาขึ้นมาให้ดูหน่อย
โอ้ยขึ้นมาเลยเต๊บกูมือกูจะขาดแล้ว โอ้ย ไอ้จ้า
ครับ
คิงง้างมันออกอะคิงง้างหัวมันโอ้ยมือเฮ้ยเป็นรอยเลยนี่
เอาโจต่อมีบุหูเด้อ
มีหมีบูเด้อ
ครับลุยต่อ
ปอบอกได้นักแล้วนะ
ครับ
โอ้ย
ได้ตัวหนึ่งเด้อเหรอ
ฮะ
ได้ตัวหนึ่งนะครับ
โอ้ปอละเบย
จ้ะ
โอ้พ่อปะ
ไหนได้เยอะยัง
เอาเปิด
ได้เยอะครับ
ตายละเบย นั่นไง
ได้เยอะ
โอ้ย ใครว่าจอไม่รู้เรื่องไอ้จอสุดยอดเลยวันนี้เตียวคิงไปคิปเบอร์ไปซักน่ะ
สักคนเดียวนะครับ
เออนะ
เมียก็ไม่อยู่เมียก็ไม่มีครับ
มีได้ไหนเมียคิงบ่มีคิงเมียคิงไปดอยแล้วคิงว่ามีเมียได้ไหน ไป
ก็มันหนีกลับไปด้วยแล้วหาแซ่บแล้ว
คิงไปมาอูดพวกมึงกับแม่อีเตอร์เลยเหรอปะ หลังจากเราไปจับปูมาเมื่อวานไก่จอ วันนี้แม่ก็จะมาทำเมนูอ่องปูสูตรแม่ทำอะไรบ้างมีน้ำพริกด้วย
รับรองว่าสีสวยแน่นอน
ใช่สีออกมาสวยมากแล้ววันนี้จอมันไม่ยอมมาว่าปูหนีบมือมันมือหนีบมือแม่แม่บอกให้มันช่วยเอาปูออกจากนิ้วมือแม่มันก็ง้างปูออกมันบอกมันเหนื่อยวันนี้มันไม่มาทำดู
ค่ะ แล้วที่เมื่อวานจอพูดบอกว่าปูเนี่ยเป็นปูพระราชทานแล้วมันใช่ปูนาไหมมะ
มันไม่ใช่ปูนานะลูกนะนี่เป็นปูพระราชทานปูอ่ะมันมีสองอย่างสมัยก่อนตอนแม่เด็กๆอ่ะ แม่จะไปเก็บเอาปูในนามาทำน้ำปูได้ 4-5 ถังอ่ะถังสีอ่ะ พอต้นข้าวออกครึ่งหัวเข่าอ่ะน้ำในนามันร้อนปูนามันจะไปอยู่ตรงป่าหญ้าแล้วแม่ก็อยู่บนคะนาจับมันมาทำน้ำปูแต่ถ้าเป็นปูนาถ้าทำน้ำปูอ่ะมันจะหอมมันจะเป็นสีดำถ้าเป็นปูพระราชทานเนี่ยเปลือกมันจะแข็ง เขาถึงเอามาทำอ่องปูแต่ปูบ้านน่ะเมื่อก่อนนะต้องเลือกตัวใหญ่ๆ
ข้อดีของปูพระราชทานก็คือเปลือกมันหนา
ใช่ แต่ว่าถ้าทำน้ำปูอ่ะมัน
สีมันไม่สวย
สีมันไม่สวยและกลิ่นมันก็ไม่หอมเหมือนปูนา
แต่เดี๋ยวนี้หายากเนาะแถวนี้แถวบ้านเราไม่มีเนาะปูนา
ใช่ ใช่มันก็โดนปูตัวใหญ่กินเมื่อวานมือแม่ดูที่น่ะมันหนีบซะจนดูกล้ามมันดิเนี่ยดูสิ
อ๋อ แต่ถ้าเป็นปูนามันหนีบไม่เจ็บเนาะตัวมันเล็กเนาะ
ใช่เมื่อก่อนตอนเด็กๆเวลาปูหนีบมืออุ้ยแดงจะสอนมาพูดว่าไงไหมกระลึ่งกระลึ่งกระลึ่งปูมันจะกลัวฟ้าร้อง
อ๋อคำว่ากระลึ่งนี่คือเสียงฟ้าร้องเหรอ
ฟ้าร้องกระลึ่งกระลึ่งปูมันก็ปล่อยมือแม่ออกไปเลย
แล้วไอ้ตัวนี้ปล่อยไหม
มันไม่ปล่อยกี่กระลึ่งมันก็ไม่ปล่อยต้องเรียกไอ้จ้อเร็วๆไอ้จ้อ
เฮ้อไอ้จอมาช่วยปูหนีบมือ
ต้องไอ้จอช่วยใช่ครอบครัวแม่ปู่ย่าตาทวดอ่ะชอบพริกแพงอาหารตั้งแต่สมัยไหนมาแล้ว
ชอบทำกับข้าวใช่
ชอบกินชอบทำกับข้าวว่าอันไหนอร่อยหรือไม่อร่อยแล้วทำไมอ่องปูแม่มีส่วนผสมเยอะแยะเดี๋ยวเรามาดูว่าแม่ ทำอะไรมั่ง
รับรองว่าสวยแน่นอนอ่ะเริ่มเลยค่ะคุณแม่
ใช่ เริ่มเลยค่ะ ขั้นตอนแรกแม่จะเอาต้องใช้น้ำมันหมู สูตรแม่เนี่ยยากหน่อยลูก
เอาไปทำขายได้เลยรับรองอร่อย
รับรองอร่อยมากเอาไปทำขายได้เลยเดี๋ยวแม่จะเจียวมันหมูคือมันหมูอ่ะมันจะหอม แล้วมันจะหอมกว่าน้ำมันขวดอ่ะรับรองเลิศเดี๋ยวไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนแม่ทำไมแม่จันสมเรื่องมากจังไม่ได้เมืองมากมาดูเพราะว่าครอบครัวแม่เป็นครอบครัวที่ว่าไม่ได้ว่าอยู่ดีนะแต่กินดี อร่อยต้องกินให้อร่อย เรื่องอยู่เรื่องเล็ก เรื่องกินเรื่องใหญ่ เนี่ยไอ้น้ำมันอ่ะถ้าจะไปทำนะ ทุกคนนะลูกนะไปซื้อน้ำมันหมูไอ้หมูสำเร็จรูปมันหมูสำเร็จรูปมาแล้วแม่ก็เอามาเจียวเราเดี๋ยวนะจะเสร็จแล้วลูกเดี๋ยวเจียวให้มันน้ำมันมันออกมาก่อน นี่ไง ไอ้นี้ก็แม่จะเจียวหัวหอม ตอนนี้แม่คงจะขอผู้ช่วยก็คงเป็นกระติ๊บอะมาช่วยเจียวหัวหอมเลยเดี๋ยวแม่จะไปตำกระเทียมมันจะมีกระเทียมด้วย
ทั้งถ่ายทั้งทำอาหารด้วย อันนี้ได้
อีทขนาดกะ
เออ
ใจเย็นๆก็แม่บอกแล้วไงทำอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆโอเคมาจะเอาผู้ช่วยก่อน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมันต้องมีกระเทียมด้วย ซอยหอมนะต้องเป็นทางเดียวกันด้วยแม่จะพูดเรื่องหอมเจียวด้วยไม่ว่าเจียวหอมทุกอย่างเลย
ค่ะ
จะต้อง
เท่ากันด้วย
ใช่ถ้าจะผ่าขวางก็คือขวางถ้าจะผ่ายาวก็คือยาว
อยู่ที่เราเอาไปใช้อะไร
ใช่ถ้าเวลาเราจะใช้เจียวเนี่ยเราต้องหั่นไปทางเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าเราหั่นหัวขวางมั่งยาวมั่งอะไรมั่งเวลามันสุกอ่ะมันจะไม่สวย
ใช่แต่ว่าถ้าทอดหอมเจียวให้แนะนำหั่นตามยาวเนาะ
ใช่หั่นตามยาวอย่าหั่นขวางลูก
ใช่ หั่นขวางอันนั้นไว้ตำน้ำพริกนะคะมันจะได้แหลกง่ายแต่ว่าหั่นตรงๆตรงๆอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยมัน
มันจะกินทอดออกมาแล้วมันสวยเนาะเวลาใส่ในยำ
ใช่ เห็นไหม แค่ทอดหอมเนี่ยมันก็มีวิธีของมันแล้ว
จำได้ว่าตอนเด็กช่วยม้าปอกหอมอ่ะมือดำหมดเลย
ใช่ใช่
อะไรนะวันก่อนไปซื้อหอมแล้วโดนใครหลอกแล้วนะบอกอะไรนะ
เขาบอกว่าเนี่ยหอมมาเลอร่อยนะแหมเอ้ยกูอยู่มาเลแล้วมึงจะหอมมาเลอร่อยได้ไง กูอยู่มาเลกูยังไม่ใช้เลย โอ้แล้วมันบอกว่าไงไหมมันบอกว่าทำไมไม่ซื้อกระเทียมมาเลมันถูกกับกระเทียมไทยโอ้ยกูขนาดกูอยู่มาเลกูยังไม่เอาเลยกระเทียมมาเล กูยังมาเอากระเทียมไทยเข้าเลย
แล้วมาไปว่าเขาอย่างนี้ที่ตลาดมาไม่กลัวเขาด่ามาเหรอ
เอ้าช่วยไม่ได้อยากจะกินอาหารให้อร่อยต้องดูก่อนว่าทำยังไงมั่งแต่เราอยู่เมืองไทยอ่ะลูกเราต้องใช้หอมไอ้กระเทียมไทยเพราะว่ามันเหมาะกับบ้านเราแต่
มันเหมาะกับของที่เราจะทำ
ใช่แต่ถ้าของมาเลอ่ะ
มันเหมาะกับอาหารของเขา
ไม่ใช่มันเหมาะอาหารของเขาแม่คิดว่าของเราก็คือโอเคแล้วของเราก็รสเด็ดแล้ว เข้าใจไหม
ค่ะ
ตรงนี้มันเสด็จเดี๋ยวมันตำกระเด็นใส่หน้าหมดเลย
อ๋อโอเคค่ะ
อยากจะทั้งกระเทียมทั้งหัวหอมอะอยากให้มันกรอบอะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงแล้วมันจะกรอบไปได้นานมากจะเก็บใส่ในตู้เย็นเราทำเอาเก็บไว้อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งก็ได้แต่แม่จะแนะนำว่าให้ใส่ในตู้เย็นนะลูกนะใส่ในขวดแล้วก็ปิดให้ฝาให้แน่น แล้วกระเทียมอ่ะจะออกมาสวยหอมก็เหมือนกันกระเทียมทั้งหัวหอมอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะลูกๆทำอะไรอย่าใจร้อนทำกับน้ำมันอ่ะแม่เคยน้ำมันลวกขามาแล้วขาแม่เป็นแผลแล้ว พ่อแม่ทำอะไรรีบๆตอนนี้แม่แก่แล้วแม่ก็ต้องคิดในใจว่าเมื่อก่อนน่ะ อุบัติเหตุมันเกิดยังไง เพราะเราใจร้อนใจเย็นนะลูกนะ
มีวีรกรรมอะไรไหม
รู้ไหมแม่เปิดร้านอาหารมาเลยกลางคืนน่ะแม่ต้องจ้างมังกลามันมาล้างจานแล้ววันนั้นมันไม่มาเที่ยงคืนก็ไม่มามองไอเด้ไม่มาโดนตำรวจจับ มันเป็นมังกลา
อ๋อไม่มี work permit
มันมี work permit ของโรงงานแต่มันมาแอบทำโอทีร้านหมาม้า
ค่ะ
ให้กินข้าวอะไรหมาม้าก็รอมันก็ไม่มา จานกี่กะละมังรู้ไหม5กะละมัง แม่โมโหหม้อต้มยำนะยาวเป็นวาลูกซ้อนซ้อนซ้อนกันแม่โมโห แม่เตะแม่ นี่โทษทีนะลูกนะคำพูดนี้มันก็ไม่ดีใจร้อนเมื่อก่อนมันใจร้อนอ่ะคือมันวัยรุ่นอ่ะเนาะตอนนี้แก่แล้วคงไม่ทำอ่ะ แม่เตะหม้อต้มยำไปสี่แยกร้านแม่อยู่ตรงสี่แยกอยู่กลางสี่แยกนู้น แล้วต่อไปแม่จะทอดพริกนะ
อ้าวมาเล่าก่อนสิฟังอยู่อ่ะทอดให้มาเล่าต่อมาเล่าต่อเลย
แม่วีรกรรมเยอะมากแต่มันไม่ดีอ่ะลูกนะ ที่เอามาเล่านี่ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่า มันเหนื่อยอ่ะลูกการทำร้านอาหารอ่ะใช่ลูกเอาลงเลย
อันพริกเนี้ยนะ
ทำร้านอาหารเนี่ยมันเหนื่อยไอ้นี่คือพริกจินดานะลูกนะแม่ไม่ได้ใช่พริกกะเหรี่ยงทุกทีแม่จะบอกกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงเพราะว่า สีมันจะสวย ออกมามันจะสวยแต่ถ้าเป็นพริกกะเหรี่ยงอ่ะมันจะเผ็ดอย่างเดียวสีมันจะไม่สวยเนี่ยเห็นไหมอ่องปูแม่มันไม่ธรรมดา มันจะต้องทำนู่นทำนี่วัตถุเดี๋ยวมันไม่ใช่ตัดใบตองมาเอาปูตอกไข่ใส่แล้วก็เอาใส่เนี่ยแล้วก็อ่องไปเลยมันไม่ใช่ลูกแล้ววิธีการอ่องแม่ก็ไม่เหมือนเขาแม่ไม่ใช้นึ่ง อันนี้ได้แล้วลูกมา Kratip ขาผู้ช่วยขา Kratip ไปเอากุ้งแห้งมาให้คุณแม่หน่อยค่ะ
ค่ะ
อย่าให้ไหม้นะลูกนะถ้าไหม้อ่ะมันจะขมเดี๋ยวเราต้องเอามาผัดอีก ครึ่งหนึ่ง โอเค ลูกเอาเดี๋ยวลูกๆไม่รู้ว่าทำไม แม่ทำไมต้องมีกุ้งแห้งกุ้งเนี่ยจะทำให้เวลาเราอ่องปู ติ๊บรู้ไหมมันจะมีกลิ่นหอมถ้าเราจะป่ามปูอ่องปูธรรมดามันก็มีแต่กลิ่นปูกับไข่
ค่ะ
แต่พอแม่ผสมน้ำพริกนี่ลงไปมันโคตรอร่อยอีกอ่ะ
อ่า
มันไม่รู้จะอร่อยยังไง
เราตั้งชื่อเมนูใหม่กันเลยมะมาอ่องปูจันสมเนาะ
ใช่เขาเรียกอ่องปูหลงทางหรืออ่องปูหลงต้ง
เออ
อ่ะ ลูกอาศัยนี้ อ่ะ
ค่ะเอาทุกอย่างตำใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าเป็นเคยก็คงต้องตาย หลังจากที่แม่ทำเครื่องเมื่อกี้แม่จะเอามาผัดนะติ๊บนะ
ค่ะ
เนี่ยเอามาผัดแล้วให้มันหอมเลยเอาลูกอ่ะ เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้เรายังไม่ปรุงรสอะไรทั้งนั้นเลยนะคะไม่มีเกลือไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะของแม่นี่ถ้าทำน้ำพริกแบบเนี้ยที่มันเหลือจะไปทำอะไรได้อีกรู้ไหม
เอาไปทำอะไรคะมา
ใส่ต้มยำใส่ในก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็บีบมะนาวใส่ถั่วดินคั่ว แล้วใส่หอมเจียวโอ้โห
มันก็คือน้ำพริกเผาอะแหละ
ใช่
อ่า
แต่เพิ่มรสชาติใส่น้ำมะขามแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
ช็อตเด็ดของมันนะ
ค่ะ
ที่ใส่น้ำพริกเนี่ยกากหมูที่เราทอดไม่แกคือมันไม่ไหม้เราก็เอาไปตำไปด้วยกัน
ค่ะ
แล้วมันจะออกมาสีมันจะสวยดูแม่นะลูกนะนี่น้ำมะขามเปียก
จับตาดูดีๆนะคะ ค่ะ
มะขามเปียกเนี่ยแม่ผสมมาแล้ว แต่แม่ใช้ไม่มากถ้าใช้เยอะเดี๋ยวมันเปรี้ยวลูกนะแค่ประมาณเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยแค่เนี้ยพอละ มีอีกนิดนึงคือน้ำตาลปี๊บ
อันนี้ที่หนูซื้อให้หรือเปล่า
ใช่เมื่อวานเนี่ยหอมมากน้ำตาลเนี่ยอ๋อ
อ่า ค่ะ
ใส่เข้าไปเลย ทำไมต้องมีน้ำตาลปี๊บเพื่อให้รสมันกลมกล่อมลูกแล้วก็จะลงเกลือนิดนึง เกลือนะประมาณแค่นี้เองลูกนะอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มโอเคนะแค่นี้เองลูกนะโอเค ขั้นตอนต่อไปนะมาดูซิว่าแม่จะทำยังไงเอาน้ำมันออกมาแล้วก็จะเอาไอ้นั่นกันโอ้โหเนี่ยบอกแล้วว่ามันแข็งลูกต้องใช้ผู้ช่วยนะลูกนะไอ้นี่ก็ต้องเอาออกลูกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเส้นถ้ากินเข้าไปมันไม่อร่อยหรอกเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปดูส่วนผสมของแม่ไอ้นี่คือตัวผู้มันก็นี่ไอ้นี่ตัวผู้นะลูกนะ ต้องทำอย่างนี้ลูกนี้ เนี่ย ต้องเขี่ยมันออกมา หลังจากที่แม่แกะกระดองออกมาตอนนี้เราแยกไม่ออกแล้วว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียมันคือกระดองมันเท่ากันหมด แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะเอาเนื้อเอาน้ำของปูเนี่ยที่ตำได้เค้นออกมากับกระชอน แล้วก็เราเอามาผสมเนี่ยจะจีจะย่างจะนึ่งจะห่อใบตองอะไรได้หมดเลยลูกต้องโคกตำเพราะว่ามันแข็งลูก เนี่ย ต้องตำอย่างเดียว เนี่ยน้ำมันถึงจะออกถ้าไม่ตำมันไม่ออก
ตำให้ไหมมา
ไม่ต้องสบายมากแค่ตำปู สมัยก่อนน่ะแม่ทำมีอาชีพทำน้ำปูขาย พี่น้อง5 คน พ่อจะไปเจาะเอาไม้อะเอาไม้แดงนะไม่ใช่ไม้สักนะลูกไม้แดงไม้แงะ
มันแข็ง
มันแข็งแล้วก็เอามาตำ
ค่ะ
ใช้โคกอะโคกลึกๆลึกเท่าหัวเข่าอะ และอีกคนนึงเอาปูใส่อีกคนนึงตำสมัยก่อนต้องใช้โคกไม้สากก็เป็นสากไม้ไม่มีสากหินอย่างนี้หรอกลูกตำพี่น้อง3 4 5 คนนะมาลุกมาช่วยกันตำหมดคนไหนไม่ตำว่าพรุ่งนี้มึงไม่ต้องกินข้าวแล้วจะเล่าให้ฟังว่า เคี่ยวน้ำปูอ่ะทำไมถึงต้องตำต้องดองไว้1 คืนให้กลิ่นมันเหม็นใส่ใบตะไคร้เยอะๆมันถึงดำออกมาแล้วดับกลิ่นคาวแล้วก็ใส่เกลือ
เอาไว้วันไหนถ้าเกิดได้ปูนาเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำปูให้ดูเนาะ
ปูนา ใช่มาทำน้ำปูแม่อาชีพทำน้ำปูขายเลย
แต่ว่า แต่ว่าทำอ่องปูไม่ต้องดองข้ามคืนเนาะ
ไม่ต้องดองอ่องปูไม่ต้องข้ามคืนเลยสดๆถ้าข้ามคืนแล้วก็เหม็นนะลูก เอาน้ำมาใส่นิดหนึ่งมีน้ำออกไหมลูกลุกขึ้นดิ
มีค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราตำปูถ้าน้ำไม่เยอะเราใส่น้ำไปนิดนึงอย่าใส่เยอะนะลูกนะ
เอาน้ำมาล้างคกๆตรงนี้ค่ะ
เอาน้ำมาล้างโคกที่เราตำเนี่ยลูกใส่ลงไปนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
นี่ได้แล้ว
เห็นไหมได้แล้วเนี่ย อ่ะ แล้วดูซิว่าน้ำได้ออกมายังไง
สวยเลยค่ะ
แล้วจะมีกลิ่นปู นะ
ก็ตอกไข่เลยเนาะมาเนาะ
ใช่ค่ะ
เอากี่ฟองดีคะ
ติ๊บว่าปูนี่
1 2 3 4 5 6 7ตัว
7 ตัวเอา4 ฟอง
4 ฟองนะแต่ถ้ากระดองถ้าน้ำมันเหลือทำไงเนี่ยมะ
ถ้ามันเหลือ
ที่ว่า 3พอ
เอาใส่ใบตอนจี
3 ก็ได้นะ
โคตรอร่อยเลย ใส่อีก
3ก็เยอะนะ
ใส่อีกเดี๋ยวมันจะไม่ฟู
อ๋อ พอหลังจากไข่ใส่ไป4 ฟองใช่ไหมคะแม่บอกว่าให้ใส่ซีอิ๊วจะหอมกว่า
ใส่ไป2 ช้อนพอ
ค่ะ
อย่าใส่เยอะนะ แค่นี้
ใส่เกลือนิดนึงไหม
ไม่ต้องเพราะว่าในนี้มีเกลือนิดนึง
อ๋อโอเคค่ะ
น้ำพริกเผา
แล้วก็เมื่อกี้น้ำพริกที่เราทำกันเนาะมาเนาะ
ทำไมไม่ใส่เนื้อ น้ำพริกอ่ะเพราะว่าอุ้ยจะกินด้วยแม่ก็เลยไม่ใส่เข้าไปเพราะมันเผ็ดแต่ถ้าใครชอบนะลูกนะใครชอบรสเผ็ดนิดนึงใส่เนื้อมันเนื้อที่แม่ทำเมื่อกี้ใส่น้ำมันนี่นิดนึงลูก
ค่ะ
แล้วมันจะอร่อย สีมันจะสวย เดี๋ยวสีมันออกมาสวยมาก
เสร็จแล้วเราก็จะมากรองนะคะ
กรองอะค่ะใช่ กรองเพื่อให้ เนื้อมันเนียนขึ้น
เสร็จแล้วเราก็มาตักใส่ ฝาปูเมื่อกี้กันนะคะ
เวลาเราจะย่างเราต้องย่างไฟเบาๆถ้าไฟมันแรงเอาขี้เถ้าโรยเข้าไป
ค่ะ
หรือเอาขี้เถ้าใส่เข้าไปแล้วแม่จะเอาฝาหม้อดินเนี่ยปิดเข้าไว้
ปิด โอเค
แล้วมันจะหอม
โอเค
เห็นไหม เนี่ย
กี่นาทีดีมะ
เอาจนมันปองว่าลูก
โอเคค่ะ
มันกล้ามาได้เนาะแต่ก่อนมันมีนาฬิกา
ไม่มาจิ้มหน่อยเร็วอร่อยก
เอาขาเหยียดมาหาเจ้านี่ขาเหยียดมาเหยียดเลย
็
เอาหน่อยเดียว อันก็กินข้าวนึ่งลำก็
อร่อยไหมคะ
อร่อย
Very good ไหนนะทำนิ้วโป้ง Very good
ไปกินข้าวก็ได้มะ
อร่อย
อร่อย เราไปเดี๋ยวนี้จะจิ้มปลาแอฟเนาะ กินปลาแอฟ แอฟปลาลิมกับแอฟกุ้งเต้นลูก นี่ เนาะเมนูที่อุ้ยมักขนาดอะน้ำพริกที่วันก่อนนะที่สอนแอฟอีห่วงเอามาเนี่ยกุ้งเต้น กับแอฟอ่องอแอฟปลาเนื้ออ่อนได้หมดเลยลูก
ใช่ค่ะย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะเวลากินคู่กับอาหารอย่างอ่องปูเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวเสริมเนาะเพิ่มความมันความหอมให้กับอาหารที่เรากิน
ใช่ ใช่ค่ะ
รสชาติริบชอบมากเลยนะคะเพราะรสชาติมันมีกลิ่นของหอมใบตองแล้วก็
มีกลิ่นปู
มีกลิ่นปูแล้วก็ความมันหน่อยๆของไข่สุดยอดมากๆเลยกินร้อนๆ เหมาะขนาดเลยเนาะอุ้ยเนาะ
ตามขลาดก็
ขนาด
กระเดียวมือจะไป เอากินเลย
อื
อ๋อ
ม
นี่กี่ข้าวนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่หนักอ่ะ
โอ้ใส่หนักมาไว้เข้าเต้าหัวแม่มือกู
อร่อยไหมคะ
ค่ะ
ไหนมองกล้องอร่อยค่ะ
แม่พูดมองกล้องปั่นเนาะอร่อยแม่บอกนี่
รับรองว่ายังมีอีกหลายเมนูเด็ดนะคะ ห้ามพลาดเลย
ใช่ ใช่ แม่บอกว่าใจ
ใจ
เดี๋ยวจะใจจะสมเนี่ยบอกนี่
เดี๋ยวใจจันสมเนี่ย
จะกินอะไรยัง
กด Subscribe ด้วยอุ้ยบอกแล้วกด Subscribe ช่องด้วยนะ
เดี๋ยวซอยจะไข่หน่อยนะ อู้เมืองแถละเบย
แม่อย่าลืมซอยจะไข่ช่องด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกัน
โอ้เมือง อุ้ย
EP หน้านะคะ
บ๊ายบายอุ้ยบอกอย่าลืมซอยจะไข่
อะไรใส่ผักชีด้วยเนาะอุ้ยเนาะ
หาผักชีหาข้าวปอม
ใช่จริงของผม